สวัสดีครับ อยู่กับผมซีมาเจอนี่กันอีกแล้วนะครับ และอยู่กับเรารายการมาเจอนี่กับคำถามสั้นๆทายเกม พี ซี มาดูกันสิว่าเรามาเจอนี่จะตอบกันได้กี่ข้อ มีทั้งหมดสองข้อนะครับผม เฮ้ย แต่รอบเนี้ยผมมีอะไรมานำเสนอเพิ่มเติม โดยข้อที่ผมนำมาน่ะ ผมจะมี choice ให้ด้วยเว้ยสี่ choice อ่า และก็มีตัวช่วยด้วยสองตัว ตัวช่วยที่หนึ่งขอคำใบ้ได้คนละหนึ่งครั้ง ตัวช่วยที่สองตัด choice ได้หนึ่งข้อ มาดูกันสิว่าเหล่ามาเจอนี่จะตอบกันถูกทุกข้อหรือเปล่า และคุณผู้ชมจะตอบกันได้ไหม ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 ครับ
โอ้โหอย่างคุ้น
ผมว่าแล้วพี่พี่ไม่ต้องเอา choice มาหรอกพี่โอ้โหผมยังไงผมก็ไม่ใช้คำใบ้หรอก
ผมขอยอมดีกว่าครับผม
ไอ้แค่เนี้ยสิวๆโอ้โห
ไม่ต้องมี choice ก็ได้พี่โถเอ้ย
ผมเคยเล่น
หนึ่ง Overwatch สอง Paladin สาม Team Fortress สี่ Valorant
โอ้ยพี่คนจริงใครเขาใช้สิบโธ่จัดมาข้อหนึ่ง
แต่ก่อนผมเห็นเกมนี้บ่อยมากผมว่ารอบแรกผมไม่ใช้ตัวช่วยดีกว่า <laughs> ผมขอเดาว่าข้อสามละกัน
อ่า Team Fortress ครับผม น่าจะเป็นชื่อเกมนี้
อันนี้ Team Fortress ใช่ไหมฮะ
ผมว่า Team Fortress ไม่ไม่น่าใช่ Overwatch แล้วก็ไม่น่าใช่ Valorant
Team Fortress ครับเคยเห็นคนเล่นมันดังมันดังอยู่ช่วงหนึ่งอันนี้มีสองภาค
Team Fortress ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
โอ้ย
ก็บอกแล้วให้เก็บเก็บไปเลยคำใบ้อะคำใบ้กับ choice ตัดออกไปเลยอย่างอย่างขิงเลย
ภาพมันเจาะจงว่ามันใช่เนี่ย
ตัวจงตัวช่วยไม่ต้องแล้ว
เชียอืมอาลาดินแน่อาลาดินเนี่ยโอ้ยพี่คนจริงใครเขาใช้สิบโธ่จัดมาข้อหนึ่ง
ได้เจ้าสิทธิ์อันไหน มีคำใบ้กับตัด choice
คำใบ้ดูท่าทางโดนปั่นแน่เลยเอาตัด choice ดีกว่า
เฮ้ย เกมนี้ไม่ใช่ Overwatch ครับผม
ผมว่าข้อนี้ชัวร์โอเชเลยนี่พาลาดินเลยพี่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆไม่
ผิดนะครับผม ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สาม Team Fortress นะครับผม
เฮ้ย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ว่ะหรือหรือเปล่าวะใช่แหละ
โอ้โห
อันนี้คุ้น
วัยรุ่นออนไลน์หมดเลย
โอ้โหมาตอบตอบเลยไหม ไอยเอาเอา choice ก่อนเอา choice ก่อน
หนึ่ง Ragnarok Online สอง Asura Online สาม Luna Online สี่
โอ้ตอนนี้ใจผมอยู่หนึ่งกับสามเพราะว่าผมรู้จักแค่นี้ <laughs> เด้อแต่ผมเหมือนเห็นจุดหนึ่งเดี๋ยวนะอาจจะทำให้ผมตอบถูกคิดว่า
โหอย่างนี้ ไม่รู้อ่ะทุยไม่ใช่ หยอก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  โอ้โหพี่อย่างนี้ผมก็ได้สองคะแนนเต็มนี่
เคยเห็นเดอะทอยเล่น
มันจะหลอกไหมนะ รู้จักเกมเดียวซะด้วย
ที่ผมดูในภาพนะดูคนอัดแน่นมากเลยผมว่าเนี่ย ติดโควิดแน่เลยเนี่ยคนอัดแน่นเลยเนี่ยคนโอ้โห ไม่มี social distancing ระวังติดโควิดนะพี่เนี่ยชิดชิดกันเกินไปอืมมันดูอัดแน่นอัดแน่นกันนะมันออนไลน์เดี๋ยว
อ่ะไหนๆก็ข้อสุดท้ายแล้วผมขอใช้สิทธิ์แล้วกันรอบนี้ขอใช้สิทธิ์เลยเอออ่ะผมขอเป็นคำใบ้แล้วกันพี่อ่ะมา
อ่ะขอคำใบ้นะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมเก่า
เป็นเกมเก่า
ใช่การันตีเก่าการันตีเก่าได้เลย
การันการันตีเก่างั้นโอเคผมผมมีในใจแล้วผมขอตอบข้อแรกครับ Ragnarok Online ครับเอาเลย
Ragnarok ครับ Ragnarok
อ่าเกม Ragnarok ครับ
Ragnarok ครับ
Ragnarok ไปพี่ผมมั่นใจตั้งแต่โปงแรก โคตรเก่งอะครับน้อง
อาร์ โอ ครับผมเล่นคลาสสามแล้วพี่
ตายห่าแล้วโอ้โหจะได้คะแนนไหมเนี่ยเอ้ยได้คะแนนไหมเนี่ยผมเชื่อเชื่อมั่นในตัวเองพี่ ขอคำใบ้
โอเคครับเดี๋ยวพี่จะให้คำใบ้คำใบ้ของเกมนี้นะครับเกมนี้เพิ่งมีเกมมือถือลงและดังมาก
อ่าเรียบร้อยนี่ผมอ่ะ number one เนี่ย number one ได้หนึ่งคะแนนแน่นอนเนี่ย Ragnarok พี่ Ragnarok
Ragnarok Online เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม โคตรง่าย ได้ไง ได้ยังไง
แค่นี้ ไม่ขนามือผมหรอกพี่
ทำไมถึงรู้จักเหรอผมเคยเล่นแค่เลเวลเดียวแล้วก็ออกจากเกมไงล่ะ <laughs> โอเค very good
เอ้ยแค่เนี้ยสิวๆโอ้โห หลับตาตอบยังได้เลย
เคโด ชนหมัด
เอ้ยชนตูดด้วย
เอ้ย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 อะไรอะไรอะไรเราอะ ยังไงก็ถูกอยู่แล้วเจ๊ถูกพูดพูดเอาได้ขนาดนี้โอ้โหพูดเล่นพูดเล่นเลยนี่หว่า
ว่าแล้วเลย มันมัน
แหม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 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คลิปในวันนี้มีการเพิ่มลูกเล่นในคลิปสั้นมากขึ้น ชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถติชมแล้วก็แนะนำในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบพวกเราเหล่ามาเจอนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามพวกเราในแฟนเพจ Facebook กันด้วยนะครับ พวกเราจะมีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์และกดแชร์ของทุกคนเลยนะครับ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันบ่อยขึ้นในอนาคตนะครับผม ซึ่งพวกเราจะพยายามพัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นครับผมสำหรับวันนี้ผมและเหล่ามาเจอนี่ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ